สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านบ้านของเล่นนะฮะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะวันนี้เราจะเอาของเล่นนะฮะที่น่าสนใจลุ้นตื่นเต้นนะฮะเป็นเกมอีกชนิดหนึ่งนะฮะเอามาให้ดูนะครับแล้วก็มาลองดูวิธีการเล่นแล้วก็ลองเล่นกันดูนะครับว่า มันจะสนุกแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามันคืออะไรนะครับ มาเลยครับนี่ครับ มันก็คือเจ้าตัว เกมขดลวดไฟฟ้านะครับผมขอตั้งชื่อมันเลยนะฮะว่า เขาวงกดขดลวดไฟฟ้านี่นะครับราคาก็อยู่แค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะเป็นเกมที่เล่นแล้วลุ้นมากยากนะครับเป็นการฝึกสมาธิที่ดีมากเลยเดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าในกล่องมันมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะฮะแล้วก็วิธีการเล่นมัน ยาก จริงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยครับ นี่นะครับในกล่องก็มีอุปกรณ์มาให้แค่นิดเดียวนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่ประกอบสำเร็จมาแล้ว ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือขดลวด ไฟฟ้านะครับส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวฐานนะครับที่เอาขดลวดใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือตัวที่เอาไว้ เล่นนะครับเลื่อนผ่านขดลวดนะฮะ ขดลวดเขาวงกตของเรานั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะครับต้องใช้ถ่าน สอง เอ นะครับสองก้อนนะครับแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีประกอบก็แสนจะง่ายนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะมี รูที่มีเป็นเหล็ก นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นรูตันๆนะครับด้านที่เป็นรูตันๆก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับใส่ยังไงก็ได้แต่ว่าด้านที่มีเป็นเหล็กอยู่ข้างในเนี่ยต้องให้เหล็กของขดลวดเนี่ยทิ่มลงไปสัมผัสกันนะครับ ก็ แค่สัมผัสนะฮะ เราก็ใส่ลงไปนะครับส่วนอีกด้านก็ใส่เข้าไปวางเฉยๆนะครับแค่นี้นะครับก็เสร็จแล้ว วิธีการเล่นก็เปิดสวิตช์ใส่ถ่านก่อนนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ พอเปิดสวิตช์ก็ใช้ตัวนี้เลื่อนผ่านขดลวดไปได้เลยนะครับวิธีการเล่นก็ใช้ตัวตะขอนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เลื่อนผ่านไปอย่าให้โดนเหล็กนะครับเพราะถ้าโดนเหล็กเนี่ยเหล็กสัมผัสกันมันก็จะมีเสียงดังขึ้นมาก็แปลว่าแพ้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูดีกว่านะฮะว่ามันจะยากสมคำล่ำลือ ขนาดไหนนะฮะผมไม่เชื่อหรอกครับว่ามันจะยากเดี๋ยวลองดูนะว่าผมจะเล่นได้ไหมก่อนอื่นนะครับผมก็จะเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ไปเนี่ย อันนี้ผมใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ เปิดสวิตช์ไปมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ วิธีเช็คว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะฮะ เอาตัวเนี้ยไปแตะที่เหล็กดูก็ได้นะครับ มันจะมีเสียงดัง เห็นไหมครับ มันดังนะครับ แต่ว่าเวลาเปิดเราจะไม่รู้นะครับ ว่ามันติดแล้ว เราก็เทสโดยการแบบนี้ก่อน จะได้ไม่ต้องตกใจด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มโดยการที่เอาตะขอเนี่ย เริ่ม เริ่มจากด้านด้านไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าตามเกมมันให้เริ่มจากด้านขวานะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงด้านซ้ายจนสุดทางนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจับเวลาแล้วลองดูนะครับ ว่าผมจะทำผ่านได้หรือเปล่านะครับ เริ่มแล้วนะครับ จะต้องใช้สมาธินิดนึงนะฮะ เวลาตรงโค้งเนี่ยก็ไม่ต้องรีบนะฮะ โอ้ย โอ้ สิบสองวิตาย ขอลองอีกนะครับ หยุดก่อน ขอลองอีกนะครับ ขอลองอีก ผมขอลองสามครั้ง เมื่อกี้ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวขอลองครั้งที่สองนะครับ ขอลองครั้งที่สองนะครับ ขอลองสามครั้งนะฮะ ดูว่าเราจะเล่นได้ด้วยอ๋อโทษที จับเวลาด้วยครับปึ๊บ เราจะไม่รีบนะฮะ พอถึงทาง โอ้ย โอ้ ห้าวิ ตายตาย ห้าวิครับ โอกาสสุดท้ายของผมนะครับ ก็ต้องบอกนะฮะว่า จริงๆผมก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะยากนะครับ แต่ว่ามันยากจริงครับ รอบที่สามแล้วครับ ดูอีกครั้ง คราวนี้ผมจะตั้งใจดูนะครับว่าจะเล่นได้ไหมอ่ะ เตรียมพร้อมครับ ผมใช้สมาธิเต็มที่ผมจะไม่รีบ และจะมาดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะผ่านหรือเปล่า เริ่มนะครับปึ๊บ เวลาแล้วครับ ผมจะไปแบบช้ามากๆทางตรง ไม่เป็นไรนะครับ เพราะทางเออทางโค้งนะครับ สิบห้าวิครับ ไม่ผ่านจริงๆ ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันยากจริงๆ ผมขอท้าเลยนะครับ ช่องฟาร์มสุขครับ มาแข่งกับผม ผมเล่นสามรอบไม่ผ่านนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับ อิ่มอุ่นภาพยนตร์ มาแข่งกันนะครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่า ผมให้ห้ารอบเลยครับ ผ่านไม่จำกัดเวลาว่าจะกี่วิกี่นาทีนะครับ เริ่มให้ผ่านให้ได้แค่นั้นพอครับ จะเอาลูกเอาหลานมาช่วยก็ได้นะครับ แล้วมาเจอกันฮะแล้วเหมือนเดิมครับน้องๆครับที่อยากดูคลิปอื่นๆของร้านบ้านของเล่นนะฮะกดที่ตัว ไอ นะครับเพื่อ ดูคลิปต่างๆนะครับของร้านบ้านของเล่นนะฮะแล้วน้องๆที่ติดตามไว้อย่าลืมกดรูประฆังนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของเรานะฮะโดยปกติเราจะพบกันทุกวันศุกร์ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นนะฮะกับคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะแชร์ไปให้ถึงนะครับช่องความสุขกับช่องอิ่มอุ่นภาพยนตร์นะฮะ ผมท้าเลยนะครับว่าจะทำได้ไหมผมให้ห้ารอบนะครับ ถ้าทำไม่ได้ ผมก็ถือว่าการท้านี้เป็นการหักล้างกับที่ ทั้งสองช่องท้าผมมานะครับหายกันนะครับแล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับร้านบ้านของเล่นนะฮะวันนี้สวัสดีครับ